เกี่ยวกับเรื่อง
นี่ค่ะ น้องชาย
ของสื่อรับศพนะ
ค่ะ
โอเค
พอดีน้องชายเสียชีวิต
ใช่ใช่โอเค ครับตามผมมาทางนี้เลย ครับผมเลยอ๋อ มีครับ
แล้วดีไหมเนี่ยน้องถือว่ามีแอลกอฮอล์ล้างก็ดีไหม
สวัสดีค่ะ
ก็ดีนะพี่
เออ
ป้องกันดีครับ จะได้ไม่มี
ได้
พวกโรคติดเข้ามา
เออแล้วอย่างเงี้ยที่สพทำอย่างเงี้ยดีไหมครับการกระทำอย่างเงี้ยดีไหมอยากให้โรงพักอื่นทำไหมครับ
ก็ก็ดีนะแต่ก็ทำด้วยก็ดีพี่จะได้ป้องกันทุกที่ครับ
ครับเชิญทางนี้ ด้านในห้องสอบสวนครับ สวัสดีครับมีอะไรผมช่วยเหลือ ครับผม
จากสถานการณ์ในปัจจุบันของประเทศไทยนะครับ มีการระบาด ของไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ย รัฐบาลก็มีแนวความคิดที่ให้ส่วนราชการแล้วก็หลายๆหน่วยงานร่วมกันช่วยกันแก้ไขปัญหาครับหรือว่ายับยั้งปัญหา สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองชลบุรีก็เป็นหน่วยราชการหน่วยหนึ่งที่ แต่ละวันมีประชากร ประชาชนมาใช้บริการจำนวนมาก การที่เรามีการ ดำเนินการเหล่านี้เนี่ยก็เป็นไปตามนโยบายของท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาครับที่ท่านมีนโยบายให้ตำรวจ ทั่วประเทศ บริการประชาชนในลักษณะของการยกระดับการให้บริการประชาชน
นะ กดไว้เฉยนั่นแหละ โอเค
ครับก็ในวันนี้ครับผมตัวแทนคณะกรรมการกตตลสภ.เมืองชลบุรีนะครับ ก็ได้มา ให้
ครับก็ยินดีนะครับ ถ้าสถานที่ไหนที่เราคิดว่ามีคนรวมกันมากๆในการช่วยกันนอกจากแนะนำเรื่อง กินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วเนี่ยนะ
อ๋อติก็เข้าไปที่กลวยด้วยใช่ไหมครับ
ขึ้นท่านแค่36.5
ค่ะถ้าเกิดได้รับแจ้งจาก10 เวรว่าผู้ต้องหาที่อยู่ในความควบคุมของสถานีตำรวจนะคะพบว่ามีอาการสงสัยว่าอาจจะเป็นไข้หรือว่าจะติดเชื้อทางพนักงานสอบสวนที่ปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรอยู่ก็จะนำผู้ต้องหาส่งที่โรงพยาบาลชลบุรีเพื่อตรวจคัดกรองอีกครั้งหนึ่งหากเป็นไข้ตามที่ชัดเจนแล้วเป็นไข้ก็จะถูกทำการรักษาที่โรงพยาบาลชลบุรี
ครับสำหรับเครื่องมือวัดไข้เนี่ย เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ซึ่งตำรวจเราเองเนี่ย หาซื้อได้แล้วก็จัดหาได้ แต่ก็ไม่มีความชำนาญในการใช้หรืออาจจะใช้แล้วไม่ถูกต้องไม่แม่นยำก็เลยไปประสานงานกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรีครับท่านคือนายแพทย์ สวรรค์ขวัญใจพาณิชย์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรีครับท่านให้ความร่วมมือท่านให้คำแนะนำในการที่จะใช้เครื่องมืออย่างถูกต้องโดยมีเจ้าหน้าที่พยาบาลมาสาธิตการใช้ให้